สวัสดีครับแฟนเพจหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย111 คลับครับผมบอยศิริชัยครับจากบ้านพักหมอลำใจเกินร้อย มื้อนี้ก็ เป็นอีกมื้อหนึงครับในส่วนของสถานการณ์โควิดก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังมีเจ้าภาพหลายๆคณะที่ยังมั่นใจว่าหมอลำจะได้แสดงยังสิได้จัดงานครับหรือ50 50ก็ตามแต่ว่ามื้อนี้มีเจ้าภาพเดินทางมาเฮ็ดสัญญาไว้ครับไว้เวลานั้นถ้ามันบ่ได้แสดงก็จังคุยกันมาอีกเรื่องหนึ่งว่าซั่น นะครับหลายงานอยู่ที่จองเข้ามาช่วงเดือนกันยายนและก็ตุลาคม ซึ่งผมก็บ่จักว่าสถานการณ์ ของกันยาตุลานี่ก็สิเป็นจังไดวันที่23ตุลาคมครับ มื้อนี้มีคณะเจ้าภาพจากบ้านเดียวกันครับสารคามนะครับ แต่ก็ติดต่อประสานงานกันไประยะหนึ่งแล้วนะครับก็ได้โอกาสมามื้อนี้นะครับเดี๋ยวสิให้ท่านพระอาจารย์เพิ่นได้บอกบุญถือว่าเป็นการบอกบุญแฟนคลับเนาะนะครับคันห้ามีบุญสามารถจัดงานได้พี่น้องก็ไปร่วมบุญนะครับฉลองอุโบสถแม่นบ่ครับ
ยังครับ
ยกช่อฟ้าศาลาการประเรียนถวาย
โอ้โยกโซฟาศาลาการประเรียนครับอยู่มหาสารคามนี่ล่ะเดี๋ยว
ครับ กฐิน อ๋อมหากฐิน
ครับผมพร้อมกับกฐินพร้อม
กฐินสองงานครับ
ครับเดี๋ยวให้ทั้งเจ้าภาพเพิ่น เว้ารายละเอียดให้ฟังกันแล้วกันครับการพระอาจารย์ครับ
ก็ขอเจริญพร
จากวัดใดครับผม
จากวัดศิริชัย เป็นเจ้า
วัดบอยศิริชัยนี่บ่
วัดบอยศิริชัย
เสียงดังๆอาจารย์
วัดบอยศิริชัยก็ถือว่าถึงบอกมาต้องเอาบอย
ครับ
ไปเพราะวัดนั้นเป็นวัดศิริชัยเป็นวัดของบอย
วัดชื่อศิริชัยชื่อเดียวกันกับบอยศิริชัยแล้วก็ยังอยู่ในจังหวัดมหาสารคามพร้อม
บ้านหัวสร้าง บ้านหัวสร้างตำบลโคกกออำเภอเมืองมหาสารคาม
ครับ
ในวันที่23นั่นจะเป็นงานมหากฐิน ยกช่อฟ้าศาลาการประเรียนแล้วก็ ถวายกุฏิ
ครับ
สงฆ์เป็นบุญกฐินมันนั่นก็ขอเรียนเชิญญาติโยมไปร่วมบุญกัน
ครับ
ในวันที่23ตุลา
ครับ
ถ้าบ่ มีสถานการณ์ที่มัน ว่าคาดคิดเนาะ
ครับ
ก็ขอเจริญพร
บุญเฮานี่เฮ็ดประจำทุกปีบ่ครับ
มีทุกปี
จ้างหมอลำใหญ่ทุกปีบ่ครับ
ก็เป็นครั้งแรกนะเป็นครั้งแรกที่สิมาเอาบอยไปเพราะยังวัดศิริชัย <laughs> ต้องมาเอาบอย <laughs> เป็นวัดศิริชัย
แต่ก็ชื่อเสียงนั่นแหละ
เป็นครั้งแรกเลยที่จัดงานแล้วก็มีหมอลำแต่ว่าบุญก็จัดเป็นประจำอยู่แล้ว
จะเป็นประจำ
ครับผม ก็เป็นโอกาสดีของบอยศิริชัยถือว่ามีบุญร่วมครับ มีบุญร่วมพระอาจารย์แล้วก็ชาวบ้านได้เลือกเป็นงานส่วนร่วมเนาะครับ
ก็เป็น มหากฐินนะครับก็ช่วง
ครับ
บ่ายก็สิมีแห่
ครับ
มหากฐินมี รถแห่นะครับ
อืม
ก็ภาวนาบ่ให้เกิดเหตุการณ์ให้เหตุการณ์ตรงนี้มันจบไปเนาะเฮาสิได้ม่วนกะว่าเปิดปึ้งมา เอาวัดแตกอยากได้จังซั่นครับ
ครับอยากให้พี่น้องไปร่วมบุญหลายๆครับก็ภาวนาซอยกันว่าให้โควิดมันผ่านไป
<laughs> เออ
ผมได้ถามเจ้าภาพเบื้องต้นตั้งแต่มื้อเพิ่นโทรมาติดต่อผมว่าคันสมมุติว่า บ่ย้านโควิดบ่ผมถามคือสิจองหมอลำ ปกติช่วงนี้ผมงานจองสิมีมาเรื่อยๆเลยเด้ครับแต่ว่าอันนี้ก็สิเงียบอยู่แต่ว่าตุลานี่คือมันเป็นงาน ย้ายมาจากปี63แม่นบ่ครับมันก็เต็มแล้วตุลานี่ก็ว่างแค่วันเสาร์เดียว ผมเลยถามเจ้าภาพว่ามั่นใจสิได้จัดงานบ่ครับคือสิได้จองเพิ่นว่าย้านหมอลำติดงานก่อนว่าซั่นคันห่ามันบ่ได้เล่นจังสิว่าอีกว่าใหม่อีกเทื่อนึงจังสิวางแผนใหม่ว่าซั่นครับ ก็บ่ได้เล่น <laughs> หรือว่าซั่นก็เอาไว้ คงมาจำไว้ก็เอายกยอดไปงานต่อไป
อาจสิเป็น
อาจมี
คงมัดจำ
เออ
อาจ
ครับ
คงอาจจะมีงานต่อ
สิเป็นคงมัดจำเรา ว่ากันมือใดก็สิเป็นมือนั่นไป
ครับ
แต่สมมติหมอลำบอยติดงานก็ต้องยกงานอื่นให้ผมไป
<laughs> ครับผม บ่เป็นหยังครับเรื่องบุญโดยเฉพาะในจังหวัดเดียวกันนี่ ผมก็ตั้งใจอยู่แล้วเพราะว่าเฮ็ดวงหมอลำมาก็เพื่อได้ซอยงานบุญล่ะครับ
กฐินครั้งนี้เป็นกฐิน สร้างโบสถ์สมทบทุนสร้างโบสถ์นะครับเป็นบุญสร้างโบสถ์กำลังสิส
เริ่มสร้างแล้วไปครับ
ร้างตอนนี้ชั้นล่างชั้นใต้ดินเสร็จแล้วครับตอนนี้กำลังขึ้นชั้น2แล้ว
อ๋อ โอ้พอดีเลยพี่น้อง
ฮะ บุญใหญ่ครับบุญใหญ่ถึงอยากให้ไปซอย
มาไอ เอาจังซี่ครับเซ็นสัญญายาวฉลองโบสถ์ใจเกินร้อย
ได้เลยครับอ้าวได้เลยได้เลย บ่มีปัญหาเพราะว่า
ไม่มีปัญหา
ตั้งใจว่าสิบ่ให้เกิน2 ปีสิโบสถ์แล้วตั้งใจครับตั้งใจถึงว่าอนุ
โอ้สาธุครับ คันบุญหลายอยู่ดีมีแห้งผมก็จะได้ทำบุญนำหลายๆ
<laughs> ก็ตั้งใจว่ารอบแรก 250,000 รอบต่อไปอาจสิ drop ลงซอยกันบัดนี้เอาแต่ค่าแรงลูกน้องไป
ราคานี่ราคาผมก็รับบ้านเฮาก็รับราคานี่อยู่แล้วแต่ว่าส่วนการทำบุญเนี่ยมันก็สิเป็นอีกเรื่องหนึ่งต่างหากผมก็สิพิเศษอยู่กับที่แบบคันได้มีโอกาสผมก็อยากเฮ็ดเนาะ
ครับ ฮะ
โดยเฉพาะงานฉลองโบสถ์ก็ซอยไปหลายวัดอยู่ครับ แต่วัดนี่ผมก็ซอยเพิ่นเฮ็ดที่วัดบ้านเกิดนี่แต่ว่า
โอ้ สาธุอนุโมทนาบุญนำเนาะ
ทาง ยากอยู่เพราะมันจัดงานบ่ได้ครับ
มันจัดบ่ได้นะ อันนี้ก็ อาศัยว่าเพื่อออกพรรษา
ครับ
มีบุญ มีบุญก่อนหมู่เอาก่อนหมู่นะเอาก่อนหมู่เลยนะ
ครับผมก็โอ้ขอให้ได้จัดงาน
ได้จัดงาน
22ก็เรียนบ่ไกลครับ22น่าสิอยู่ ร้อยเอ็ด
อืม
ก็สิได้มาหาพระอาจารย์ตะเวนอยู่ครับผม
สามเออ ไปกันอยู่
ครับผม
พอดี
ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับผมก็เขียนสัญญาเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับก็เลยมาเว้าให้แฟนคลับฟังเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่กับช่วงนี้ปกติแล้วก็เจ้าภาพก็สิลังเลบ่กล้าจัดงานแต่ว่าของใจเกินร้อยเฮาก็ยังถือว่าดีครับมื้อนี้ก็ได้เงินมัดจำเข้ากระเป๋า
ฝาก จังได้ฝากขอบคุณพี่แต่งพี่สาวที่ว่าเพิ่นแนะนำคนแรกนะครับ
อ๋อ ขอบคุณพี่แต่งผู้ประสานงานนำด้วยครับในนามของเจ้าภาพนะครับแล้วก็บอกบุญยาวๆไว้23
เพิ่นนะ
ตุลาคม 2564 บุญมหากฐินบ้านหัวสร้างตำบลโคกกอ
เออ
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับมาเอาบุญกับบอยศิริชัยเมื่อนั้นผมก็จะเป็นเจ้าภาพคือกันครับไปล่ำพร้อมครับขอบคุณครับโอ้ยากน้ำโควิดเนาะอยู่ไกลกันก็ได้
อืม
อาจารย์เช่นครับ
ผมก็ลืมกัน
ไอ้เส้น
เอามา
นี่
คุณนม เออลุงกดไป
โอ้เบิกออกมาเป็นแสนโอ้ยถ้าใช้มามัดจำแสนหนึ่ง
เบิกแล้วเบิกหัวจะเบิก500,000มาเนี่ย เบิกไป500,000
คือ 500,000ก็ไปจ่ายค่าสร้างโบสถ์ครับ
โอเค ค่าสร้าง
บอกเลย
โบสถ์
ไปจ่ายค่าสร้างโบสถ์
ขอ เบอร์พระอาจารย์หน่อยนะเดี๋ยวผมแวะไปทำบุญนะครับ
จังได้ฝาก
ครับได้จังเลย 094เบอร์ที่โทรหาล่ะ 094
หมอลำบอยในเด้อครับมืองานเนาะ
281
มืองานซอยหาทุนน้ำแน่
1118
ขันบ่ค่าโควิดเนี่ยโอ้ยงานมีซุมื้อเลยครับอาจารย์
หาวันวายุห้อยพีไปเอาแน่ไปเอาน่องนุ่งเขามาซอยเออสิไปเอาอยู่แล้วสนอกโชคดีมันบ่ทั้งกรุงเทพมันติดต่อแล้ว
แม่น
นะทั้งกรุงเทพติดต่อเรียบร้อยแล้ว แล้วบอกว่าจะพาไปดอกบ่เคยเห็นเพิ่นคือกันแล้วสนอก บ่เคยเห็นตัวจริงเพิ่นดอกนะ
อันนี้เรียบร้อยครับ
อนุโมทนาสาธุ
เดี๋ยวมาถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปกัน
เอาไว้กล้อง พี่ดอนเอากล้องเข้ามาถ่ายรูปกัน
ของพ่อได้ถ่ายไปเอาบอยถ่ายไป
เอาบอยท้ายนะ
อันนั้นก็บอยกันด้วยเนี่ย อันนั้นบอยธนนท์อันนี้บอยศิริชัยเอา ก็เลยบอกอย่าลืมวัดบอยด้วยสนอก เจ้าของวัดด้วยสนอกวัดศิริชัย
เดี๋ยว เป็นวิดีโอ
เอาลูกเวทผู้ว่าทายหมู่
เอ้าไอเวียมาอีกลืม
มาแม่พ่อถ่ายน้ำกันครับถ่ายน้ำกัน
ผู้จะหาเขาให้เนี่ย
ลืม
ผู้จะหาเขาให้กินนี่เลยเนี่ย
เพิ่นย่านตอนแรกอะเพิ่นย่าน
ผู้ใดก็เริ่มย่านไปเลยเนี่ย
ครับผมให้มีบุญหลายๆผมได้ไปกินไปทานน้ำ
สาธุแล้วล่ะสาธุสาธุสาธุ
ไปเขียน
โอ้
ได้ก็ติดเลยบัดนี้
ใส่ตะเวียบไข่ร้ายเจ้ากันเลย
ไปเรื่องอะไรกัน
นั่นเลย อ่ะบอย
จัก5,000บ่ได้บ่จักเท่าไหร่นะ
เกิน
โอ้ยหลายพันอยู่โอ้นึกว่ามีหน่อย
เป็น
ก็ฝากบอยนั่นแหละเป็นผู้ประชาสัมพันธ์
ๆทีนี้เอ็น บอย นี่ครับที่
ผู้โปรโมทงานเอา โปรโมทงานซอยเอา
เดี๋ยวขออนุญาตนะ
พอ มันเป็นงานพระอาจารย์ติดยกช่อฟ้าศาลา ฟ้าของเก่าในศาลาใหญ่เห็นไหมท่านได้ฉลองเทีย ได้ฉลองศาลาแล้วก็มีกุฏิสองหลังนะ พอดีนี่ลงทุนมั่งมาเล่นเขาสิมั่งสถานที่ให้หมอลำไปอยู่แล้ว
โอ้โห
เอาอีหลี
เตรียมการไว้ตั้งทีเลยแมันบ่ครับ
พอดีสิถามว่า
หมอลำหันหน้าทางไหน
ความยาวหันหน้าไปได้ทุกทางครับแต่ว่า
อ่า
คันมันจำเป็นหันทางทิศตะวันตกผมสิหันหันพระใหม่ หันพระหลังเวทีว่าแต่หันพระทั้งหลังบ่หันไปทิศตะวันตก
อ๋อ เออแต่ว่าบ่ติดขอบ
โอเคครับว่าเป็นหยังไปครับ
เนี่ย
ก็
ความยาวของเวทีประมาณ40เมตรครับลึกประมาณ20
บอยจดหน่อยนะบอยครับ บอย
ยาว40เมตร
จดให้นะถึงจำจดนะ
ยาว40ลึก 20ครับ
ยาว ยาว40ลึก20บัดนี้สมมุติคันเฮาบ่ได้40เฮาได้ประมาณจัก35ประมาณนี้
มันก็ย่นได้อยู่ครับ
ได้ไหมเนาะ
ครับคันมันแคบมันสิรถก็จอดข้างนอกก็ได้ขนของลง
อ๋อ
จอดข้างนอก
มันต้องจอดข้างนอกตัว
แคบแน่นอนตัวนี้แต่ขนาดไปมื้อนี้กำลังไปเคลียร์พื้นที่ให้อีกทีนึง
แต่รถเจ้าสิบ่ได้เข้าแล้วล่ะ รถเจ้าสิบ่ได้เข้าแล้ว
รถ 20คันพุ่นเด้ครับอ้าย
มันสิเข้าไปได้จังไดล่ะ
รถ 20คันนะครับตายแล้วนะ
มันบ่มีหม่องเขาจะลงทุนจน ได้มั่ง หอฉันกับสไลด์ ML ออกนี่เพื่อจะหมอลำลงนี่
วันที่22 101 23มาหาเฮา24ก็ไป อัน ทางชัยภูมิหรือทางใด
พอดีแหละไป
24อาจารย์จะยก
ซอยกัน
24จะสิยก
หาเงินสร้างโบสถ์สิได้เป็นแฟนคลับตลอดไป
ครับ
มีงานยังสิได้เรียนหาบัดนี้
โอ้ยผมจองไว้เลยอันฉลองโบสถ์นี่ให้หมอลำมาจำเจ้าภาพไว้ลำลงหัน ลำลงหันปีหน้าเดี๋ยวจองไว้
เออก็คืออยู่ตัวละเอา
โอเคเอาตามนั้น
เออ
เจ้าว่าตอนนี้สิไปหาก็เราวันนี้มันมีจังซี่ พอดีมีเจ้าภาพกฐินเนี่ย
ครับ
เพิ่นอยากล่ำแบบเพิ่นล่ำอีหยังอาจารย์ล่ำถวายบวงสรวงบนเวทีก่อนแสดงได้บ่บ่ติดอีหยังเนาะ
บวงสรวงบอกครับ อ๋อได้ครับ ได้ครับได้
ผมสิขอ หมอลำแสดงจักโมง
หมอลำ3 ทุ่มครับ
หมอลำ3 ทุ่ม จัก2 ทุ่มเนาะ2 ทุ่มขอเวทีกับอาจสิขอความสะดวกเรื่อง
ได้ได้ครับ ได้เครื่องเสียงครับ
เครื่องเสียงเรื่อง อาจสิมีคือสิมีใส่ดนตรีหยังก็อาจสิขอความร่วมมือนิดนึงแค่นั้นแหละ
ได้
คือเขาเป็นเจ้าภาพหลักก็คือพันธินา
ได้ครับ
พรซีน่า
สบู่พันธินา
โอ้โอ้โอ้ครับครับครับ
เจ้าของพรธินา
เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาจริงๆเพิ่นสิมาคุยให้อยู่ว่าสิลดอีก
แม่นบ่ครับให้เพิ่นมาเป็นสปอนเซอร์ให้แหนะครับ
แมนแมนแมน เออเดี๋ยวคุยกันเองตัว
เอาว่า
<laughs> คุยกันเองเลย
พรตีน่าเมื่อนั้นนั่นแหละเจ้าภาพหลักพร
พันธินา นั่นคือ
อ๋
ตีน่า
เจ้าภาพหลักกฐินแล้วเขาก็จะซอยกัน
อ ครับ
ภาพหลักกฐิน
เจ้าภาพกฐินหลัก
ครับ
แต่จะได้พอดีเลย
กะ เจ้าของแบรนด์พรตีน่าที่จะขึ้นไปล่ำ
ครับ ครับ
กับมีทีมงานเพิ่นประมาณจัก4-5 คน สิใส่
ครับ
ก็อาจสิมีแฟนของคุณคอนตินาเนี่ย
ครับ
สิขึ้นไปเล่นพิณประมาณนี้แหละ
อ๋อได้ได้ครับ
ก็ได้สิว่าอาจสิขอก่อนจักอาจสิ
ขอเวที
สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่ง
ครับ
หมอลำเล่นเร็วเดี๋ยวสิบ่มีคนไปติดไอ้ช่องก็สิให้เล่นเดิกๆเนี่ย
เดี๋ยวอำนวยความสะดวกให้ครับผม
เนาะจังซั่นสิขอแต่ว่าย่านติดอีหยังบ่ฮะเพิ่นว่าโอเคคันจังซั่นสิได้ขอตรงนี้
บ่ครับบ่ติด
คนวัยรุ่นเนาะ
ไว้
ครับผมแล้วแต่เจ้าภาพเลยครับเจ้า
อยากได้หยัง
โอเค
ภาพอยากเฮ็ดหยังคือบอกล่วงหน้า
บอก บอกล่วงหน้า
งานนั้นเจ้าภาพจ้างแล้วเป็น นั่นเขาเอิ้นว่าเป็นหยังเป็นสิทธิ์ของเจ้าภาพล่ะครับ
เอ้ยตายแต่ว่าท่านได้ไปเล่นบ้านเขาเป็นเริ่มสิเป็นแฟนคลับเดี๋ยวนี้ในคำเว้านี่
ก็ต้อง เออ แกใหญ่
ขอบคุณหลายๆครับ
อย่าบอก เอาโอเคโอเคเนาะเอา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พระอาจารย์ขอลาด้วยล่ะเด้อ
ครับครับผม
ไปลาต่อคุยงานต่อเอาสละ
ครับครับครับ อย่าลืมส่งลิงก์ให้ผมเด้อ add ไลน์ส่งลิงก์ให้ผมในวันที่ใส่ผมจะส่งให้พวกคณะกรุงเทพเขา